สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยหนึ่ง บ่ได้เปิดไลฟ์สดมาเป็นเดือนแล้วบ่ เปิดจักหน่อยดูสิมีผู้มาเห็นบ่ <laughs> เปิดค่าการมองเห็นสิมีผู้มองเห็นอยู่บ่เนาะ ทุกมื้อก็ไปสวน บ่ได้เปิด ไปสวนบ่มีเน็ต บ่มีสัญญาณ เปิดบ่ได้เนาะ อยากให้ไปเห็นบรรยากาศตอนนั้นกำลังใส่ปุ๋ยยาง <laughs> อยากให้เห็นอยู่ว่ามัน บรรยากาศสวนยางสดๆ มีแต่เฮ็ดเป็นคลิปเนาะ เพราะว่าบ่มีเน็ต เปิดบ่ได้ เปิดไลฟ์สดอยู่ป่าอยู่ดงบ่ได้ บ่มีสัญญาณ ก็เลยต้องได้มาเปิดอยู่แต่บ้าน อยากไปเปิดอยู่สวนยางให้เบิ่ง แต่ว่าเน็ตมันบ่ดี เปิดมันก็ภาพบ่ชัด สบายดีเด้อ ผู้ใดมาจอบส่อง ลงมาคุยกันได้เด้อ มาแอบส่องซื่อๆ บ่ลงมาคุยกัน บ่ฮู้เด้ว่าเป็นไผ ลักกดไลค์ให้อีกพร้อม <laughs> ลักกดไลค์ให้อีก บ่ลงมาหาอีก เอาลงมาแล้ว <laughs> สวัสดีเด้อเจวา ขอบคุณเด้อ เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยหนึ่ง มื้อใดก็ไปแต่สวน บ่ได้อยู่บ้าน มื้อนี้อยู่บ้านก็เลยเปิดจักหน่อยหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ จับโทรศัพท์พอดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊วา บ่ค่อยได้มีเวลา <laughs> บ่ค่อยได้มีเวลาเข้าไลฟ์สดผู้ใด ไปสวน ทำงานอย่างเดียว มีตั้งแต่เวลาว่างก็เบิ่งคลิป คือตอนเจ๊วาลงคลิปจะกลับมาบ้านพอดี <laughs> กลับมาฮอดบ้านพอดี กะเปิดฟังไปพร้อม ทำกับข้าวไปพร้อม กะ <laughs> คลิปเจ๊วาลงมื้อใดกะ <laughs> คันแม่นยามมื้อสวยสิบ่ค่อยได้อยู่เข้าไลฟ์สดผู้ใด เพราะว่าไปสวน มื้อนี้พักผ่อน เมื่อยหลาย แดดฮ้อนฮ้อน แต่ว่ามื้อนี้คือฝนสิตกนี่แหละ ฟ้าเป็นครึมๆ ซะ คลิปบ่ได้ลงสองมื้อแล้ว เออ แม่นเด้เนาะ มื้อวานนี้บ่เห็น มื้อวานนี้บ่เห็นคลิปเจ๊วา แต่ว่าจำบ่ได้ดอกว่าสองมื้อหรือว่าจักมื้อ หาคลิปยากเนาะ จักสิหาคลิปหยังมาลง เล่าเรื่องคือจั่งอันนิทานคือจั่งเจ๊วาก็ม่วนดีเด้ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น <laughs> มนก็ตั้งใจฟัง <laughs> เจ๊วาเล่า มนก็ตั้งใจฟังเด้ ช่วงนี้อันเจ๊วาบ่เฮ็ดยาวเนาะ <laughs> มันสั้นช่วงนี้ คลิปบ่ดันเลยช่วงนี้ เขาเปลี่ยนระบบใหม่ ห่วย แม่นของเจ๊วาเนาะ ดันดีเด้ แต่ก่อนน่ะ คลิปดันดี แต่ก่อนได้ คือสิได้หลายเนาะ โอ้ย 100 ก็ว่าบุญแล้ว <laughs> ยอดวิวได้ฮอด 100 ก็ว่าบุญแล้ว แต่ละคลิป บ่เคยได้ฮอดพันดอก มีตั้งแต่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งให้ บ่ดันไปทางอื่นเลย คลิปมนน่ะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่แหละมันแล้ว บ่มีคนเบิ่งให้ เบิ่งให้กันอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> เพื่อนๆ ใจดีมาเบิ่งให้กัน สิดันไปหาเพื่อนทางอื่นแด่ก็บ่เด้ บ่มีเพื่อนใหม่เข้ามาหาเลย เบิ่งนั่งไลฟ์สดนี่ยังบ่ดันเลย <laughs> ดวงตาบ่ฮอด 10 ช่วงคลิปดันเหรียญขึ้น มื้อละ 10 กว่าเหรียญ ป๊าด ดีเนาะ ว่าอยู่ คิดอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละคลิปมันได้ฮอดเป็นพันเด้ ได้เป็นพัน อันยอดดูก็ได้แท้เด้เนาะ โอ้ย มนนี่วันละเหรียญ ดีใจแล้ว <laughs> บ่ต้องไปเว้าถึง 5 ถึง 10 ดอก <laughs> ได้แค่วันละเหรียญ 2 เหรียญก็ดีใจแล้ว <laughs> คันมีผู้ใจดีมาโยนให้ โอ้ย ดีใจว่าซั่น พอโยนให้เหรียญ 2 เหรียญก็ดีใจว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวนี้ 2 เหรียญกะขึ้นยาก <laughs> โอ้ย ของมนน่ะปกติวันละเหรียญนี่นะ วันละเหรียญนี่คือปกติ <laughs> บ่เคยได้ดอกฮอดอัน 5 เหรียญ 10 เหรียญนะ คันอันได้แล้วมันได้จากอันผู้เพิ่นมีเมตตา <laughs> ผู้เพิ่นมีเมตตาโยนมาลัยน้ำใจให้จั่งค่อยได้ ผู้ใดเพิ่นเมตตา เพิ่นก็ให้ค่าขนมก็ได้ไปคลิปนั้น อันเก็บจากอันนั้นนี่เลยมันได้ดอกคลิปละเหรียญ นั่งปิ้งปลานี่ปวดหลัง <laughs> ไปขุดอันปลูกต้นยางอัน <laughs> แดดก็ฮ้อนฮ้อน เจว่าเอ้ย มื้อใดก็ไปสวนเนาะ ปวดหลังนี่นี่ <laughs> ขอบคุณเจว่าหลายๆ เด้อ มาคุยเป็นเพื่อน บ่มีไผมาคุยเป็นเพื่อนเลย เอาจัก 15 นาทีก็ลงละ <laughs> ตอนนี้ได้ 9 นาที <laughs> บ่ค่อยได้เข้าไลฟ์สดเจ๊วาจักเทื่อเลย ขอบคุณเจ๊วาหลายๆ เด้อ เจ๊วานี่เก่งเด้เนาะ ลาวเฮ็ดเป็นเสียงผู้หญิง เสียงผู้ชายก็ม่วนดี มีความสามารถ สายหมอลำเก่า อ๋อ บ่น่าล่ะ <laughs> ถึงได้เฮ็ดเป็นเสียงเด็กน้อย เสียงผู้หญิง เสียงผู้ชายก็เป็นเบิด เจ๊วาเป็นสายหมอลำเก่านี่เอง แต่ว่ามนเว้าจากความคิดของมนเองน่ะ อันคลิปที่เจ๊วาหาก็ลงสองสามคลิปหลังนี่นะ มันบ่ม่วน <laughs> มันตั้งแต่ค่าที่มนว่าจบแบบงงๆ มานี่นะ สองสามคลิปนี่นะ อันก่อนๆ ละม่วนอีหลีเด้ คือบ่แม่นติเด้ เว้าความคิดของมนเองซื่อๆ <laughs> เพราะว่ามนก็ฟังแต่ต้นจนจบ เพราะว่ามันจบแบบงงๆ แล้วก็เลยสองสามคลิปมากะ มันก็บ่คักหั้นนะ แต่ว่าอันก่อนนี่ม่วนอีหลีเด้ มันฟังแล้วมันบ่เร้าใจ <laughs> อันสองสามคลิปมานี่ฟังแล้วมันบ่เร้าใจหั้นนะ ทำนิยาย ทำนิยายกว่าสิได้ มันยากแม่นบ่ ເອົ້າ ແມ່ອາລຸນ ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີເດີ້ແມ່ອາລຸນ. ທຳນິຍາຍນີ້ມັນຍາກແມ່ນບໍ່? ກວ່າຊິໄດ້ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ <laughs> ຍອມຮັບວ່າຍາກແທ້ ເພາະມົນຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ <laughs> ມົນຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ມັນກໍຍາກຂຶ້ນເພີ່ມເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຮັດສຽງຫຼາຍສຽງອີກບາດນີ້. ແຕ່ວ່າອັນສອງສາມຄລິບຫຼັງມານີ້ ເຈ້ວາຊິເວົ້າແຄ່ສອງສຽງແມ່ນບໍ່ລະ? ຊິເວົ້າແຄ່ສອງສຽງແລ້ວບາດນີ້ມັນກະ ຜູ້ໃດເນາະ? ບ່າວກວາງ ສະຫວັດດີເດີ້ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ບ່າວກວາງ. เจ๊วาก็แม่อรุณ สวัสดีค่ะ กดเลิฟสามครับ กวาง เจ๊วาก็บ่าวกวาง สวัสดีค่ะ บ่าวกวางก็สวัสดีครับ คุณອີ່ຫຍັງ? <laughs> ອໍ ອ່ານຕາມຊື່ຫັ້ນແມ່ນບໍ່? <laughs> ມົນບໍ່ໄດ້ອ່ານຕາມຊື່ເດ້ ມົນຈຳໂປຣໄຟລ໌ເອົາວ່າເປັນເຈ້ວາ. <laughs> ໃຫ້ອ່ານ ອ່ານບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເດ້ຫັ້ນ ວ່າອ່ານວ່າຈັ່ງໃດນັ້ນ. ເປັນໂຕພາສາເນາະ ຂອງແມ່ອາລຸນກໍໄດ້ ຈຳໂປຣໄຟລ໌ເອົາຊື່ໆເດ້ນີ້ ຈັ່ງໄດ້ວ່າຮູ້ວ່າເປັນແມ່ອາລຸນນີ້ ຂຶ້ນມາເປັນໂຕພາສາ. ເຫັນແຕ່ຂອງບ່າວກວາງເປັນພາສາໄທ ຄັນບໍ່ຊັ້ນຈຳບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້. ພີ່ລິ <laughs> ລິຫຍັງອ່ານບໍ່ເປັນຊ້ຳ. <laughs> ລິວ່າວິກໍ ໂອ້ຍ ອ່ານບໍ່ເປັນຊ້ຳເດີ້. <laughs> ດຽວໄປເປັນ ຫຶ? ດຽວໄປເປັນ ໄປປ່ຽນຊື່ກ່ອນ. ອໍ <laughs> ດຽວໄປປ່ຽນຊື່ກ່ອນ. ເອົ້າ ຂໍ້ຄວາມຖືກซ่ອນ.
สวัสดีครับ ผู้ใดน้ออันนี้ พารวยชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพารวยชาแนล อุ้ย เป็นผู้ใด อันไปโยนขนมไว้หลังบ้านให้ได้เด้อ แม่อรุณว่าคุณใจ หึ ผู้ใดคุณใจอีกวะนี่ อันพารวยชาแนลนั่นบ่ กดไลค์แล้วครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพารวย บ่ฮู้ว่าเฮาเป็นเพื่อนกันหรือยังเนาะกับคุณพารวยนี่ ไปโยนขนมไว้หลังบ้านให้ได้เด้อ บ่าวคำสมัย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ บ่าวคำสมัย สวัสดีครับ แม่มนเฮ็ดได้หมดคนสวย ว่าซั่น มาฮอดคือมาย้องกันเนาะ บัดนี้เนาะ ขอบใจเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ อันเฮาเป็นเพื่อนกันหรือยังเนาะ กับอันบ่าวคำสมัยนี่ อันไปโยนขนมไว้หลังบ้านได้เด้อ สิได้ไปหา อ๋อ หลังคาหาแต่ 124 เดี๋ยวเอา FC มุงหลังคาให้เด้อ สวัสดีครับคุณแม่อรุณ <laughs> แม่อรุณคนสวยหั่นแหละ บ่าวคำสมัย ฝากบ้านแม่อารุณด้วยจ้า กำลังเก็บกิโล ไปฮอดไสแล้ว เก็บกิโลไกลหรือยังแม่อรุณ ฮอด ป.3 หรือยัง เอ้า ข้อยสิพิมพ์นี่ ปานนี้ข้อยสิพิมพ์แล้ว คันข้อยสิพิมพ์นี่ คันข้อยส่งหัวใจซื่อๆ หั้นสิไวเด้นี่ อัน ยังบ่ฮอดเทื่อ ยังบ่ฮอด ป.3 เทื่อติ 2,000 กว่า โอ้ อีกโดนเนาะ กว่าสิฮอดอีกโดน สิขอตัวลงไลฟ์แล้วเด้อ ยาวแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ <laughs> ยกมือบ๊ายบายได้เลยเด้อ สิลงแล้ว การมองเห็นน้อยนึงซื่อๆ เด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายเจวา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณเจวาเด้อ บ๊ายบาย ลงไวแท้ สิลงไปขึ้นเวทีนำสาวน้อย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณหลายๆ กดลงบ่อนใด <laughs> ซาวหน้าซาวหลังแล้ว บ่ได้ขึ้นโดนละจำบ่ได้ <laughs> บ่ได้ขึ้นเป็นหลายเดือนละจำบ่ได้เด้นี่ว่าลงจั่งใดนี่